สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เนี่ยยายบนบอกว่าเราช่วยกันเอาถุงที่เหลือจากโจ๊ก โจ๊ก โจ๊กที่วิ่งออกมาในเครื่องแล้วมันเสียนะคะ มาตัดปาก
ค่ะ
แล้วเอาก้นเนี่ย นี่ไง มาคลิปติดกันแบบนี้ แล้วเราไม่ต้องไปซื้อถุงดำ แล้วก็มาตัดสี่มุม เนี่ย น้องจิ๋วเห็นไหมคะ ตัดสี่มุม อันนี้เราก็เป็นถุงเพาะต้นไม้ได้
แต่สีมุมเพื่อใบขาย
แต่วิธีวิธีการที่จะทำตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ยายบนคุย
คุณยายคะดินอันนี้ผสมอะไรบ้างคะ
มีดินค่ะ แล้วก็แกลบขี้เลื่อย แล้วก็มีมูลสัตว์ คือขี้วัวหรือขี้ไก่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาผสมกันน้ำใส่
ทำไมถึงต้องผสมใช่ไหม
ต้องผสมกันคือเป็นปุ๋ยค่ะ เอา เอา เอาขี้วัวมาใส่แล้วก็จะมาเป็นปุ๋ย แล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์มาใส่ด้วย
ได้ไหมคะ
ว้ายใบไม้
มีใบ ร่วงมาเป็นปุ๋ยให้เราอีกหนึ่งใบ
อ่าแล้วค่ะผสมเลยค่ะเด็กจิ๋วฮะ
เร็วค่ะได้ไหมคะ คุณยายบอกว่ายิ่งทำเละหรือเปล่าคะ
หนักมาก
เย้ย
เดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปนะคะ
อ่าฟังคุณยายบนนะคะ
แล้วก็เอานี่
เอาแบบ
ตักดินใส่ถุง
อ่า รับไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถุงมัน
อันนี้ใช่ท่อน้ำไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ที่ค่ะ
ท่อน้ำที่เสียแล้ว
ที่เสียแล้วเราก็เอามาตัดใช้ประโยชน์อีกทีหนึ่ง
อืม
เอามากรอกใส่ถุงได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลย
ถืออย่างนี้ค่ะลูก
ถือยังไงมองมองคุณยายค่ะ
ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ อ่า อ่า ถูกแล้ว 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 ตักดินเลย
แล้วก็เท
แล้วก็เท
เทใส่ เออ ดีเลยค่ะ
เก่งมากเลย
อุ้ยพอดีเลยค่ะ
พอดีเลยค่ะ
ใส่ไปครึ่งถุงก่อนนะคะ แล้วก็เอาไอ้นี่ใส่ เอาต้นไม้ใส่ค่ะ
ครึ่งแล้วลูกค่ะ อ่าพี่พิมรับต้นไม้จากคุณยายมาค่ะ
อ่า แล้วก็เอาไปสามต้น
เอาใส่กี่ก้านคะ
ใส่ก้าน สามก้านค่ะ
สามก้านลูกปักลงไป
สามก้าน
อันนี้นะคะ
ตรงๆ
อ่า
พอเราปักลงไปก็ตักดินใส่ดิน
สามก้านยังลูกทำไมมันเยอะจังอะคะลูกไหน
สามก้าน
สามก้าน อ่ะปักลงมาเลย
เอาสี่ก้านก็ได้นะ อ่ะ รู้จักไหมคะเนี่ย
ไม่รู้จัก
อ๋อ นี่คือถ่าน ถ่านที่เผาแล้ว เหลือจากการผลิตขบวนการที่เราอะใช้ฟืนนะคะ เป็นพลังงานสะอาด แล้วก็ไปเผาอยู่ในหม้อต้ม แล้วก็ไปส่งความร้อนไปให้การผลิต มันก็เหลือมาเป็นขี้เถ้าและถ่าน เราก็เอาขี้เถ้ากับถ่านเนี้ย ยายบนก็มาผสมเป็นตัวที่ปรุงดินให้มันโปร่ง ผสมกับปุ๋ยใช่ไหม
อืม
แล้วคุณยาย คุณยายว่าผลของมันเนี่ยทำให้ดินเป็นไงบ้างคะ
ดินมันโปร่งค่ะ ลมมันสอดไปข้างในได้
ต้นไม้ก็เจริญเติบโตดี
จากดิน ค่ะจากดินแน่นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอานี้ไปผสมด้วย
จับให้มันตรงๆหน่อย
ร้อยยัง เรียบร้อยยัง อ่ะกดด้วย
กดกดให้มันแน่นๆ อ่ะเพิ่มอีกนิดนึงลูกยังไม่เต็มเลยค่ะกด
อ่ะถามคุณยายที่ว่าคุณยายบนที่ว่าไปไหนจ๊ะ
อ่ะใส่ให้เต็มลูก ตรงนู้นยังไม่ได้อีกนิดนึงอ่า ไว้ตรงไหนคะคุณยาย ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะลูกอ่ะแม่วางตรงนี้ เสร็จแล้วก็รดน้ำเหรอคะ
เสร็จแล้วก็รดน้ำ
เวลางอกหลายๆวันมันก็จะมีแบบแตกแบบนี้เลย
วันนี้ถ่ายทำรายการเสร็จแล้วค่ะ รายการนี้ก็คือรายการเมล็ดพันธุ์พอเพียง เป็นรายการพิเศษทางช่อง พี พี ที วี นะคะ ก็คือจะมี สิบสอง ตอนพิเศษเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงของเรา
ชอบไหมครับวันนี้เด็กจิ๋วคะ
อ่ะ
ชอบค่ะอือ
ฟ้ารู้หรือชอบอะไร
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ
อะไรคะ
ชอบอ่าโยนข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โยน
ใช่ค่ะ
ปลูกข้าว
อ่า ถึงไหมคะ
ไม่ถึงแล้วค่ะ
เราปีนดีๆไหมคะ ปีนตรงนี้ไหมคะ
อืม
ไม่ถึงแล้วค่ะ
อ่า
ต้องกดค้างไหมคะเวลา
กดค้างก่อนค่ะ
อันนี้ก่อนแล้วตอนจะปล่อยค่อยกดค่ะ
อ่า
เออเออตักก่อน
ตอนจะปล่อยค่อยกด เออเก่งมาก